สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกันกับรายการลุงน้ำตาลพาทำอีกแล้วนะครับ วันนี้ลุงน้ำตาลเนี่ยมีภารกิจต้องมาติดตั้งเครื่องสแกนจ่ายนะครับ คิว อาร์โค้ดให้กับร้านสะดวกซักนะครับ ตอนนี้ลุงน้ำตาลอยู่ที่อำเภอเทพสถิตนะครับ ก็เมื่อคืนก็มานอนพักอยู่ไอ้รีสอร์ทตรงเนี้ยเพื่อรอ ให้เจ้าของเขาพร้อมนะครับ ตอนนี้ก็ คุณนี้กำลังติดตั้งเครื่องที่สองแล้ว มา มา มาติดเพิ่ม ตอนนี้มาติดเพิ่มที่สาขาเทพสถิต
ได้ละ
ใช้งานได้แล้วเดี๋ยวมาติดตัวที่สอง ตั้งค่าตัวที่สอง
มันกดไม่ได้มันกดยาก
ปุ่มกดมันในนี่เดี๋ยวเดี๋ยว ถือกล้องถ่ายยังไง ปุ่มกดมันถอย ตอนนี้ก็มาทำการติดตั้งเพิ่มนะครับสาขาเทพสถิต ก็ตัวนี้เป็นกล่องสแกนรุ่นใหม่ ก็ตอนนี้ให้คุณนี้เขาลงโปรแกรมก่อน ตั้งค่า ของ เครื่อง
แค่นั้นมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับ เอ็น ซี เอ็น ดูแก
ไม่เกี่ยว Wi-Fi ไม่ถูกต้อง ก็เครื่องนี้ เซตระบบเรียบร้อยคุณนี้กำลัง ติดอ่า ติดตั้งเครื่องนี้แล้วเดี๋ยวจะไปติดตั้งสองตัวนี้เป็น Speed Queen นะครับซึ่งเป็นแบรนด์ของอเมริกาส่วนตัวเนี้ยตัวที่สามที่เราต้องติดเนี่ยมันเป็นของ แอล จี นะครับ Commercial ก็เป็นตัวเนี้ยเป็นของซิงเกิลนะครับซึ่งก็ราคาจะแพงกว่าของ Stack Stack จะถูกกว่า ถ้าซื้อมาแบบเป็นซิงเกิลแบบเนี้ยถังเดี่ยวแบบเนี้ยมันจะแพงกว่า แต่ถ้าเป็น stack มันจะซักล่างอบบนนะครับ ก็ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อกับลุงน้ำตาลได้เลย ตอนนี้เดี๋ยวมาทำการให้คุณนี้ทำเครื่องนู้นให้เสร็จก่อน วันฮะ วันนี้จะต้องติดตั้งที่สาขานี้สามฮะ สามเครื่องนะครับ ต้องติดตั้งที่สาขานี้สามเครื่องเป็น Speed Queen สอง แล้วก็ อ่า Commercial หนึ่ง นะ ติดยัง ตอนนี้ก็มาติดอยู่สาขาที่สามนะครับ สาขาที่สามนี่ ติดเพิ่มอีกสองตัว สองตัวนี้ก็ตัวนี้เป็น Ipso นะครับ แบรนด์ของอเมริกาเหมือนกันแต่เป็นของยี่ห้อ Ipso แล้วก็ มาแก้ไขเจ้าตัวเก่าตัวเนี้ย ซึ่ง เจ้าของบอกว่า error ก็เลยติดคืนเข้าไปใหม่แล้วลอง test ใช้ดู ตอนนี้ก็ ใช้งานอยู่นะครับ จากการสแกนจ่ายเมื่อกี้ ตอนนี้คุณนี้เขาก็กำลังเซตไอ้ตัวที่สองที่ติดใหม่นะครับ ก็ได้ละ น่าจะได้ละ เนี่ย เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้ลุงน้ำตาลก็ต้องไปที่สาขาที่สองนะครับ ก็จะติดที่สองติดกี่เครื่อง
สาม
เพิ่มอีกสาขาสองอีกสามเครื่อง ทำไมไม่ได้ เชื่อมใหม่อะ เดี๋ยวเชื่อมใหม่ อ่ะ กดรีเซ็ตใหม่เพื่อเชื่อม Wi-Fi ใหม่นะครับ ก็ตอนนี้มีปัญหาอยู่ที่สัญญาณ Wi-Fi ไม่ค่อยดีนะครับ ตอนนี้ ก็กล่องสแกนเนี่ยถ้าสัญญาณ Wi-Fi ไม่ดีก็คือ จะใช้งานไม่ได้นะครับ ก็ เดี๋ยวตอนนี้ คุณนี้เขาลองเชื่อมใหม่อยู่ ดูซิจะได้ไหม
ไม่เป็นไรค่ะ พี่จะฝากซักหรืออะไรคะ
โอเค ลองสแกนสิ เจ็ดสิบ แล้วค่อยคิดเงินกับคุณปุ้ยอ่ะ โอ้
ถ้ามันมีเหรียญโทเค็นโค้ดไปพี่ก็เลือกใช้เหรียญโทเค็นหยอดให้หมดก่อนก็ได้นะคะ แต่มันมีคงไม่กี่เหรียญหรอกค่ะ
วันนี้จะลองสแกน ตอนนี้กำลังกดยืนยันนะครับ แล้วมาดูกันที่หน้าจอ วันนี้เขายืนยันเสร็จแล้วนะครับ เนี่ย เครื่องก็สั่งจ่ายสั่งทำงาน โอเค เครื่องนี้เรียบร้อยแต่ต้องบอกเลยถ้ามีปัญหาสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็จะสแกน ไม่ได้นะครับ โอเค มาดูเครื่องทำงานอย่างนี้ดีดเป๊ะนี่คือทำงานแล้ว เห็นไหมปล่อยน้ำเข้าแล้วนะครับเนี่ย ให้คุณปุ้ยมายกเลิก เนี่ยตอนนี้ปล่อยน้ำลงมาแล้วไปเดี๋ยวไปติดต่อสาขาที่สอง ตอนนี้สาขาที่สามนี่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวลุงน้ำตาลจะไปต่อที่สาขาที่สองและหนึ่ง ตามลำดับนะครับ ไป เดี๋ยวไปต่อกันเลย ตอนนี้ก็มาถึงสาขาที่สองนะครับจะติดเพิ่มอีกสามเครื่อง ตัวตัดสิบเครื่องนี้ลองเสียบสายคอนเน็กไปแล้วไฟมันไม่ติดไฟกล่องไม่ติด สายก็ตรงหมด ก็ หลังจากติดตัวโน้นเสร็จตัวนี้เสร็จสาขาสองนะครับ ลองเทสหมดแล้ว เดี๋ยวจะไปติดอีกตัวจะตัวเครื่องที่หนึ่งนะครับซึ่งเป็นของของเก่าเป็นของพัชชา ก็กล่องเสียนะครับไปเดี๋ยวจะไปติดของ Easy Pay ให้
เราอยู่หนูลองโดดเนี่ย
อลองหยอดว่าได้ไหม
ค่ะได้
โอเค เดี๋ยวไปติดกล่องตัวโน้นต่อเลยครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งตัวที่หนึ่งเนี่ยตัวไอ้ตู้ที่หนึ่งเสร็จแล้วเรียบร้อยทำงานเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวลุงน้ำตาลจะไปต่อที่สาขาหนึ่งนะครับในตัวสระบุรี ไปเดี๋ยวไปกันเลย มาก็มาถึงสองเครื่องสุดท้ายนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ในตัว จังหวัดสระบุรีนะครับก็แถวแถวปลายตะวันอพาร์ตเมนต์ ก็ <coughs> เดี๋ยวจะติดสองตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นของสปีดควีนนะครับทั้งคู่ มาเดี๋ยวลุงน้ำตาลก็จะมาติดนี่นะครับก็ตัวอื่นน่ะติดไว้หมดแล้ว เนี่ย เครื่องอื่นติดไว้หมดแล้วนะครับเหลืออยู่ ที่ยังไม่ได้ติดนะก็เครื่องนี้หนึ่งเครื่อง แล้วก็เครื่องนี้อีกหนึ่งเครื่อง ส่วนอันนี้ติดแล้วคู่นี้ติดแล้วคู่นี้ติดแล้ว ตัวนี้ติดแล้ว ก็เหลือแค่ตอนนี้สาขาที่หนึ่งที่คุกอ่าในตัว จังหวัดสระบุรีก็มีหนึ่ง สอง ที่ยัง หนึ่งสองเครื่องนะที่เหลือ ที่ยังไม่ได้ติดจะจะมาติดสองเครื่องนี้ เว้นไว้อีกสองเครื่องเดี๋ยวค่อยมาติดคราวหน้า ไปเดี๋ยวช่วยคนนี้ติดก่อน ตอนนี้ก็ คุณนี้เขากำลังลงโปรแกรมให้นะครับ ลงระบบให้ เนี่ยตอนนี้ลงเสร็จแล้ว เหลือแค่สแกนจ่ายสแกนเทสเครื่อง ตัวนี้กำลังลงนะครับ ก็เป็นเครื่องที่ยี่สิบแปด ก็ที่ร้าน ไอ ดี ไอ ดี เนี้ยติดมาแล้วยี่ ครบยี่สิบแปดเครื่องแต่ยังไม่ครบนะครับ เพราะสาขาอื่นก็ยังมีที่ยังไม่ติดบ้างเป็นบางตัวนะครับ เช่นตัวเนี้ยสาขาเนี้ยตัวนี้ก็ยังไม่ได้ติด เครื่องอบใหญ่ นี้น่าจะอบผ้าห่ม ผ้านวม ส่วนแล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่ยังไม่ได้ติดนะครับ ก็สาขานี้ขาดสองตัวนะครับที่ยังไม่ได้ติด ไม่เป็นไรเขากันหน้าฮะ เน็ตไม่ดี โอเคเดี๋ยวให้คุณนี้เช็ค ระบบเช็คอะไรให้เสร็จก่อน ก็ อยู่ในชุมชนนะครับซึ่ง <coughs> อาจจะมีคนใช้สัญญาณเยอะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเหลือเทส มาคนนี้ลองสแกนแล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหมพอสแกนเสร็จตัวจำนวนเงินนะครับเนี่ย มันก็จะลดไป จนครบนะครับก็กดสตาร์ทก็ทำงาน โอเค ยี่สิบห้านาทีก็กดสตาร์ทนะครับสำหรับเครื่อง Speed Queen การใช้งานจะเป็นแบบนี้ สแกนเสร็จ ตัวเงินลดไปจนครบ แล้วก็กดสตาร์ท เนี่ยนะครับมันก็จะทำงานเนี่ยดีดปักนี่ก็คือจะปล่อยน้ำจะปล่อยอะไรละ มาตรงนี้ก็สแกนเครื่องนี้ละ เห็นไหมแล้วเขาก็จะให้สตาร์ท นี่นะครับ กดสตาร์ทเขาก็จะทำงานเลยนะครับเนี่ยแป๊กแล้ว เขาก็จะปล่อยน้ำเพื่อลงมาซักนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อย สี่สาขา สามจังหวัด ของวันนี้ โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ลุงน้ำตาลมาติดเครื่องสแกนจ่ายบาร์โค้ดนะครับ เพิ่มเติมก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย สี่ สาขา สาม จังหวัดก็ เดี๋ยวมาติดตามกันใหม่นะครับว่า อี พี หน้าลุงน้ำตาลจะไปทำอะไรที่ไหน หรือจะไปเที่ยวที่ไหน แล้วมาเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ